สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลขแปดและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวละครอาชิโระมินะหัวหน้าหน่วยกองกำลังป้องกันที่สามตัวละครหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องไคจูหมายเลขแปดนั่นเองคลิปนี้เราจะมาดูประวัติข้อมูลความเป็นมาของเธอกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเธอที่ทำให้เธออยากเข้ากองกำลังป้องกันเพราะอะไรและทำไมเธอถึงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดโดยมินะเป็นมนุษย์เพศหญิงเกิดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยแห่งกองกำลังป้องกันที่สาม คาฟก้าเคยเล่าไว้ว่ามินะเกิดมาในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส เธอชอบหมึกตากแห้งแล้วก็ตอนอยู่ชั้นประถมเธอเป็นคนดูแลสัตว์ ในวัยเด็กคาฟก้ากับมินะได้มาพบกันหลังจากที่ไคจูได้บุกทำลายบ้านเมืองแล้วก็รวมถึงบ้านของพวกเขาจนพังเละคาฟก้าได้มีการบอกกับมินะว่าบ้านของทุกคนรวมถึงบ้านของฉันโรงเรียนทุกอย่างถูกทำลายหมดเลยมินะได้บอกว่าเธอเสียใจที่มิโกะตายมิโกะคือแมวที่มินะเลี้ยงจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ยืนดูบ้านเมืองที่พังทลายพร้อมกับพูดขึ้นมาพร้อมกันว่าฉันจะเข้ากองกำลังป้องกันซึ่งคาฟก้าก็บอกกับมินะว่านี่เธอตัวกระเปียกเดียวพูดอะไรอย่างนั้นเธอจะเข้ากองกำลังป้องกันได้ยังไงมินะเลยบอกกลับไปว่าคาฟก้าคุงก็เป็นแค่เด็กประถมเหมือนกันนั่นแหละคาฟก้าที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกกับมินะว่างั้นคอยดูแล้วกันว่าใครจะได้เป็นสมาชิกกองกำลังที่เจ๋งกว่ากัน และทั้งคู่ก็ได้ให้คำสัญญาซึ่งกันและกันว่าพวกเราสองคนจะเข้ากองกำลังป้องกันและมากำจัดไคจูพวกนั้นไปด้วยกันตอนที่มีนะอายุ สิบแปด ก็ได้เวลาที่มีนะจะเข้ากองกำลังป้องกันซึ่งมีนะก็ได้มาสอบเข้าพร้อมกับคาฟก้าโดยคาฟก้าได้มาสอบเข้าก่อนมีนะถึงห้าครั้งด้วยกันเพราะคาฟก้าอายุเยอะกว่ามีนะแต่การสอบทั้งห้าครั้งนั้นของคาฟก้าก็ไม่ติดสักครั้งเลยซึ่งก่อนที่มีนะจะเข้าสอบมีนะก็ค่อนข้างเก่งคาฟก้าเลยบอกว่าเก่งน่าดูเลยนะแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่านี่มันเป็นการสอบครั้งแรกของเธอแต่ว่าถ้าเกิดเธอตามฉันมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องห่วงเพราะฉันได้เข้าสอบไปแล้วถึงห้าครั้งด้วยกันเลยชินแล้วแหละตอนเนี้ยแถมการประเมินการเข้าสอบเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้มงวดขึ้นด้วยนะและนี่คือการสอบครั้งแรกของเธอด้วยแน่นอนว่ามันต้องยากแล้วก็กดดันแบบสุดๆไปเลยแต่สิ่งสำคัญน่ะคือกำลังใจที่จะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ไปด้วยกันความฝันของพวกเราจะเป็นจริงแน่นอนและทั้งคู่ก็ได้เข้าไปสอบคัดเลือกเข้ากองกำลังป้องกันซึ่งผลการสอบก็ได้ออกมาว่าอาชิโร่เมนะได้สอบครั้งแรกและสอบผ่านเข้ากองกำลังป้องกันเลยส่วนคาฟก้าก็ได้สอบตกไปตามระเบียบหลังจากรู้ผลสอบแล้วทั้งคู่ก็ได้มาคุยกันเมนะก็เป็นห่วงคาฟก้ามากที่คาฟก้าสอบไม่ผ่านแต่คาฟก้าเนี่ยบอกว่าแม้พลาดอีกแล้วเหรอเนี่ยจากที่ผ่านมานึกว่าคราวนี้มีลุ้นที่สุดแล้วนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยต่อให้ล้มสักกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นสู้เธอน่ะล่วงหน้าไปก่อนได้เลยเมนะแล้วเดี๋ยวฉันจะตามเธอไป ติดๆเองหลังจากที่มินะเข้ากองกำลังป้องกันมามินะก็ได้ทำการทดสอบสภาพร่างกายทักษะต่างๆโดยมินะได้ใช้อาวุธปืนไรเฟิลอันหนึ่งแล้วก็ยิงปืนไปธรรมดาเหมือนกับที่คนอื่นทำแต่ว่ากระสุนปืนของมินะหรือพลังที่มินะยิงออกไปมันดูแรงผิดธรรมชาติมากๆมินะยิงไปแค่นัดเดียวแต่สามารถทะลุทะลวงตึกอาคารไปได้ซึ่งผู้ที่ตรวจเช็คค่าพลังต่างๆก็เริ่มตกใจกับพลังของมินะได้บอกกับหัวหน้าหมวดนะครับว่านี่มันไม่ปกติแล้วเลยได้มีการจับตัวมินะไปตรวจเช็คดูอย่างละเอียดซึ่งหลังจากที่ตรวจเช็คร่างกายของมินะก็ได้มีการรายงานว่าคุณสมบัติเหมาะสมกับอาวุธยิงแต่ว่าค่าพลังตัวเลขอื่นๆก็อยู่ในระดับพอๆกับค่าเฉลี่ยหรือไม่ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยซะอีกมีแค่ค่าพลังเฉพาะตอนที่ใช้อาวุธปืนค่าพลังของมินะจะพุ่งสูงเกินปกติไปหลายเท่าซึ่งพวกเขาบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยถ้าเกิดว่าให้ฝึกฝนดีๆพลังของเธออาจจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อกองกำลังป้องกันในศึกการต่อสู้กับไคจูขนาดใหญ่ที่มักจะมีคนตายมากมายพลังของมินะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและอิซาโอะที่เป็นหัวหน้ากองกำลังป้องกันสูงสุดก็ได้มีการบอกว่าพลังของเธอไม่ธรรมดาเธอคือหนึ่งไม่มีสองการได้เธอเข้ามาในกองกำลังป้องกันการปราบไคจูหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและตอนนี้ทางกองกำลังป้องกันก็ได้ให้มินะลงสนามจริงโดยให้มินะจัดการกับไคจูตัวหลักขนาดใหญ่โดยทางกองกำลังป้องกันได้มอบอาวุธปืนให้กับมินะโดยมีรหัสคือ ที สองห้าหนึ่งศูนย์ ซึ่งมินะที่เห็นไคจูตัวยักษ์มินะก็ไม่มั่นใจบอกว่าเธอจะสามารถจัดการกับไคจูตัวใหญ่ยักษ์นั่นได้ยังไงแต่ว่าผู้ที่ให้มินะทดสอบบอกว่าถ้าเกิดมินะรวบรวมพลังแบบในตอนฝึกแต่ว่าใช้กับอาวุธปืนอันนี้ขอแค่มินะยิงไปที่แกนกลางมันทีเดียวรับรองว่าไคจูยักษ์ตัวนี้ตายยั้งเขียดแน่นอนซึ่งการต่อสู้กับไคจูตัวหลักขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการโจมตีเข้าแกนกลางพวกกองกำลังต้องทำการเซาะเปลือกด้านนอกออกก่อนเพราะไม่งั้นยิงไม่เข้าซึ่งวิธีนี้แบบที่เคยทำมามันทำให้เปลืองทรัพยากรมากๆแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามีนะคือผู้ที่ถูกเลือกจริงๆมีค่าพลังในการยิงที่สูงสุดในประวัติศาสตร์การปราบปรามไคจูขนาดใหญ่หลังจากนี้จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจะไม่ต้องให้กองกำลังป้องกันคนอื่นเข้าไปเซาะเปลือกด้านนอกออกก่อนแล้วแต่ว่าให้มินะยิงไปเลยตรงๆเพราะว่าค่าพลังในการยิงของมินะมันสูงมากๆแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้มินะยังเป็นหน้าใหม่อยู่เธอก็ไม่มั่นใจว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าแต่ในตอนนั้นสมาชิกหน่วยคนอื่นๆก็ได้ต้อนไคจูยักษ์ตัวนั้นมาอยู่ในระยะยิงของเธอแล้วมินะรู้สึกไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเธอยิงพลาดล่ะหรือถ้าเกิดพลังของเธอมันมีไม่พอล่ะและในตอนนั้นเธอก็ได้นึกถึงคำพูดของคาฟก้าที่คาฟก้าเคยบอกว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่มินะรู้สึกเป็นกังวลหรือว่าไม่สบายใจ ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเองมินะที่ได้นึกถึงคำพูดนั้นของคาฟก้าก็ได้คิดขึ้นมาว่าคนโกหกคาฟก้าบอกว่าจะมายืนอยู่เคียงข้างเธอแต่ว่าตอนนี้คาฟก้าไม่สามารถมายืนอยู่ในจุดนี้ได้เลยทำให้มินะต้องเติมเต็มความมั่นใจของตัวเองเพราะไม่มีคาฟก้ามายืนอยู่เคียงข้างและด้วยจุดนี้ก็เลยทำให้มินะเติบโตและแข็งแกร่งมีความมั่นใจขึ้นและพลังในการยิงของมินะก็เป็นไปตามที่พวกกองกำลังป้องกันคาดไว้มันมี damage ในการทำลายที่สูงมากๆมินะยิงปืนแค่นัดเดียวเท่านั้นก็สามารถทำลายแกนกลางของไคจูยักษ์ที่เป็นตัวหลักได้และหลังจากทำภารกิจในครั้งนั้นสำเร็จเมื่อเวลาผ่านไปอาชิโร่มินะก็ได้ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยแห่งกองกำลังป้องกันที่สามซึ่งตอนที่เธอก่อตั้งหน่วยกองกำลังป้องกันของเธอเธอก็ได้ไปดึงโฮชินะมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยด้วยเพราะมินะมองว่าโฮชินะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการใช้ดาบและเธอคิดว่าทุกครั้งที่ออกไปทำภารกิจมันต้องมีไคจูตัวรองเป็นไคจูตัวเล็กออกมาอยู่เสมอพลังของมินะมีประโยชน์ในการโจมตีไคจูตัวหลักที่ตัวใหญ่เท่านั้นแต่การต่อสู้กับไคจูตัวเล็กมินะไม่ถนัดมินะเลยดึงโฮชินะมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยของเธอแล้วก็ทำงานร่วมกับเธอให้โฮชินะเป็นคนจัดการเปิดทางทุกอย่างส่วนมินะก็จะเป็นคนคอยยิงไคจูยักษ์ตัวหลักเท่านั้นและมินะก็ได้ทำงานในฐานะหัวหน้าหน่วยกองกำลังป้องกันที่สามมาอย่างยาวนานนะครับจนในปัจจุบันเธอก็กลายเป็นหัวหน้าหน่วยกองกำลังป้องกันหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดเธอเป็นที่รักแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากได้มีการรายงานว่าวันนี้ก็อีกแล้วกองกำลังป้องกันหน่วยที่สามได้กำจัดไคจูลงได้อย่างสวยงามภายใต้การนำทีมของหัวหน้าหน่วยอาชิโร่มินะด้วยอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีแต่เธอมีผลงานกำจัดไคจูมาแล้วมากกว่าร้อยตัวบวกกับรูปลักษณ์ที่สง่างามของเธอทำให้เธอกลายเป็นหัวหน้าหน่วยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในขณะนี้และเธอยังเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้บัญชาการในอนาคตอีกด้วยเรียกได้ว่าอนาคตสดใสมากๆเลยนะครับสำหรับอาชิโร่มินะถ้าเกิดว่าเทียบกับคาฟกาซึ่งนี่ก็เป็นประวัติข้อมูลความเป็นมาของตัวละครอาชิโร่มินะต่อมาเราก็จะมาพูดถึงความสามารถความโหดเทพของมินะกันดีกว่านะครับซึ่งการที่ทำให้เธอขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยได้ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะหน้าตาสวยหรือว่าได้รับความนิยมนะครับแต่เป็นเพราะความโหดเทพของเธอนั่นเองความสามารถโดยรวมของเมนะก็คือเมนะจะใช้ปืนใหญ่ในการต่อสู้ไคจูที่เมนะจะเข้าจัดการจะเป็นไคจูตัวหลักและเธอก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนในกองกำลังป้องกันตั้งแต่ในภารกิจแรกว่าพลังของเมนะจะเปลี่ยนแปลงการต่อสู้กับไคจูยักษ์ตัวหลักไปตลอดกาลแม้แต่ศัตรูตัวฉกาจอย่างไคจูหมายเลขเก้าก็ยังยอมรับแล้วก็ชื่นชมในความแข็งแกร่งของเมนะและหวังที่จะยึดร่างเมนะเพื่อที่จะครอบครองความแข็งแกร่งนี้โดยเมนะสามารถปลดปล่อยพลังได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็ นต์ซึ่งถึงแม้จุดเด่นของมินะจะไม่ได้เป็นสายต่อสู้ในระยะประชิดแต่เธอก็ถือว่ามีความคล่องตัวและความแข็งแกร่งทางกายภาพที่น่าเหลือเชื่อเช่นกันจากที่เราเห็นว่ามินะจะถือปืนใหญ่อยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเธอจะถือปืนขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากแต่เธอก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวอย่างที่เราเห็นว่ามินะสามารถเคลื่อนที่ไปมาทั่วสนามรบได้แล้วก็สามารถหลบหลีกการโจมตีของไคจูหมายเลขเก้าที่มีความเร็วสูงได้ด้วยโดยมินะมีทักษะในการใช้อาวุธปืนที่อยู่ในระดับสูงมีความแม่นยำมากๆเธอได้ถูกยกย่องว่าเป็นนักฆ่า super giant ที่แข็งแกร่งที่สุดของกองกำลังป้องกันก็คือเป็นผู้ที่ใช้ปืนใหญ่ได้ดีที่สุดของกองกำลังป้องกันในปัจจุบันเนื่องจากทักษะการยิงอันยอดเยี่ยมของเธอและความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนใหญ่การยิงของเธอในแต่ละครั้งยังมีพลังมากมายมหาศาลที่สามารถกำจัดไคจูยักษ์ตัวใหญ่ได้ในการโจมตีเดียวหรือถ้าเกิดเป็นไคจูที่แข็งแกร่งมากๆก็สามารถจัดการได้ในไม่กี่การโจมตีและมีนะยังมีสัตว์เลี้ยงส่วนตัวของเธอด้วยชื่อว่าบักโกะนะครับซึ่งเป็นเสือซึ่งจริงๆเจ้านี่มันไม่ใช่เสือซะทีเดียวนะครับเหมือนว่ามันจะเป็นไคจูมีนะจะขี่หลังเสือแล้วก็เคลื่อนที่ไปรอบๆสนามต่อสู้เพื่อที่จะหามุมยิงหรือว่าพลิกแพลงการต่อสู้ในแบบต่างๆซึ่งจากทักษะการแม่นปืนพลังในการทำลายมหาศาลของมีนะเนี่ยก็ได้รับการยกย่องนะครับว่าอยู่เหนือนารุมิเกนผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักล่าไคจูของกองกำลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นมีนะถูกยกย่องว่าแข็งแกร่งกว่าถ้าเกิดว่าใช้อาวุธปืนและต่อสู้กับไคจูตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดถามถึงความสามารถแบบ overall โดยรวมนารุมิเกนก็น่าจะมีภาษีที่ดีกว่าโดยอาวุธของมินะมินะก็จะสวมชุดกองกำลังป้องกันทั่วไปไม่ได้เป็นชุด number มินะจะพกหน้ากากช่วยหายใจไว้ตลอดเวลาก็เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆมินะมีปืนไรเฟิลขนาดเล็กเมื่อมินะไม่ได้ใช้ปืนอันใหญ่มินะก็จะใช้ปืนไรเฟิลนะครับมักใช้สำหรับการต่อสู้กับพวกไคจูตัวเล็กแล้วก็มีปืนพกด้วยเป็นเหมือนอุปกรณ์สำรองแล้วเมื่อมินะใช้ปืนใหญ่มินะจะใส่หน้ากากปิดตาไว้ซึ่งหน้ากากนี้จะช่วยให้มินะมองศัตรูได้อย่างแม่นยำแล้วก็วิเคราะห์เป้าหมายจากระยะไกลว่าแกนกลางของเป้าหมายอยู่ตรงไหนไคจูที่เธอกำลังจะยิงเป็นไคจูประเภทใดข้อมูลต่างๆก็จะแสดงให้เธอเห็นผ่านหน้ากากอันนี้ส่วนอาวุธหลักของเธอก็จะเป็นปืนใหญ่โดยมีรหัสหมายเลขคือที่ สองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแปดห้า ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทอิซุโมะเทคซึ่งปืนกระบอกนี้ก็ช่วยทำให้มินะมีพลังในการโจมตีที่สูงมากๆอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าสามารถจัดการกับไคจูขนาดใหญ่ได้ในการยิงไม่กี่นัดแต่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันเนื่องจากมันเป็นปืนใหญ่นะครับจึงทำให้กระสุนของมันมีน้ำหนักที่มากเป็นพิเศษจึงทำให้มินะจะพกกระสุนสำหรับปืนใหญ่กระบอกนี้ในการออกทำภารกิจแต่ละครั้งได้สูงสุดแค่ห้านัดเท่านั้นและอาวุธใหม่อีกชิ้นหนึ่งของมินะก็คือปืนไคจูขนาดยักษ์นะครับคืออันนี้เป็นปืนใหญ่ มากๆใหญ่ขนาดที่มินะไม่ได้ถือมันยิงแล้วแต่ว่ามินะเอาตัวเองเข้าไปยังปืนกระบอกนี้และยิงคู่ต่อสู้จากข้างในคือเหมือนไม่ใช่ปืนแล้วเหมือนเป็นแบบนิวเคลียร์อะไรประมาณนั้นเลยปืนนี้เป็นอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษให้กับมินะโดยเฉพาะเป็นปืนใหญ่ที่สามารถฆ่าไคจูระดับพิเศษหรือคือไคจูที่ระบุหมายเลขและสามารถยิงได้ไกลสูงสุดที่ ยี่สิบ กิโลเมตรซึ่งได้มีการบอกว่าบนโลกใบนี้มีเพียงแค่อาชิโร่มินะเท่านั้นที่จะสามารถบังคับหรือควบคุมปืนกระบอกนี้ได้ซึ่งนี่ก็คือความโหดเทพของรองหัวหน้าหน่วยที่สามอย่างอาชิโร่มินะนะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับข้อมูลต่างๆของตัวละครมินะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำตัวละครไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ